มันแซงหรือมันนก พันใบใหญ่นะครับ หลังจาก EP1 ผมได้โชว์มันหอมหรือมันม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาในรอบนี้เนี่ยก็เลยนำมันอีกชนิดหนึ่งที่คนชอบทานมากก็คือมันแซงหรือมันนก ค้นคว้ามาอย่างดีครับว่ามี2สายพันธุ์ก็คือ หลังจากที่มันหอมสับสนกันเยอะครับมีหลายชื่อ มันแซงจึงค้นคว้ามาอย่างดี พบว่า มีทั้งใบเล็กและก็ใบใหญ่ ส่วนใหญ่นิยมมานำมาทำขนมของหวาน แต่มันแซงเนี่ยทำแกงอ่อมอร่อยได้มากนะครับ มันแซงมี2สายพันธุ์คือใบเล็กและก็ใบใหญ่ ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น พันธุ์ใบใหญ่นะครับ จริงๆแล้วนี่ผมต้องขอปลูกดูก่อนเพราะว่าถ้าสมบูรณ์ใบเขาก็ใหญ่ ถ้าเกิดว่าไม่สมบูรณ์ใบเขาก็เล็กนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องเช็คให้ดีครับว่า มีส่วนแตกต่างอย่างไรบ้าง เป็นการโชคดีครับผมได้ไปเจอใบของเขา แล้วก็ จะเรียกว่าไงดีครับ เม็ดละกันเม็ดและก็ดอกนี่ฮะเป็นรูปประมาณคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมกากบาทอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ออกมาขนาดเล็ก มันแซงหรือมันนกนะครับ เรียกได้2ชื่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น2ชื่อ มีขนาดเล็กๆเนี่ยเราก็นำไปทำขนมได้ ผมได้ นำมาเพาะขยายปกติแล้วเนี่ยเขาจะโยนทิ้งไว้ ให้ขึ้นเองในดินนะครับ พอดีเราเนี่ยอยากจะได้ ขยายแล้วก็ดูว่าจะขึ้นเร็วขึ้นช้าอย่างไรบ้าง
ดูเด้อดูเด้อ
อันนี้มันอะไร
มันแซงคุณตามันนกมันแซงนะ
เอ้า
นี่เด้ปลูกได้ได้แดงปลูกได้เอาอัน
มันแซงทำไมมัน
นี่แหละของแท้
ใบมันใหญ่
มันสมบูรณ์มันมีพันธุ์ใบเล็กใบใหญ่
โอ้ มีพันธุ์ใบใหญ่เนาะ
อู้ เห็นแล้วลูก เห็นหัวมันบ่ ยกเบิ่งยกออกยกมันตายดอก ไปตา เห็นปะป้าง่ายขึ้น
เห็นแต่ราก
ไม่ไรให้รากก็ได้เดี๋ยวโอ้นี่เด้อ ไม่เห็นหัวนะ
นี่นะ นี่ดูก่อน
แห้งแล้วต้องรีบปลูกแล้ว
นี่เห็นอยู่หัวมันนี่
ไหนตา เนาะหัวได้ดิน
เอาทำไมหัวกลมอย่างนี้
นี่เด้นี่เด้ยังไงต้นเอาหลุดแล้วนี่ ใช่หัวมันกลมกันตา
นี่เห็นแล้วนี่
นี่มันขึ้นอย่างนี้เนาะขึ้นอย่างนี้เนาะโอ้นี่มันหลุดแล้วนี่ต้นนี้เสียดายเอาลง
นี่มันแซงก็อย่างนี้แหละหัวมัน
นั่นเป็นเสียงสดนะครับ ก็ใช้เวลาในการเพาะประมาณ 4-5 เดือน ตั้งแต่สิ้นฤดูหนาวครับ เพราะว่ามันแซงเนี่ยเขาจะกินปีต่อปีนะครับ ไม่ได้เหมือนมันม่วงหรือมันหอมที่ปล่อยทิ้งให้หัวโตๆได้ มันแซงมันจะเก็บเลย ดังนั้นผมจึงนำมาปลูก ที่ท้ายสวนริมรั้วครับ ก่อนจะปลูกก็ ใส่พวกเศษ วัสดุนะครับ พวกหญ้าพวกวัชพืชเพื่อให้เป็นปุ๋ยกับดินถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ได้นะครับ พอดีเราใช้หญ้าเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้ ก็นำมันที่ได้มานะครับ แบ่งออกมา เป็นต้นเล็กๆ แล้วก็มาวางไว้ เป็นการทดลองนะครับยังไม่ได้สมบูรณ์ แล้วก็ถ้ามีคำคอมเมนต์บางอย่างอาจจะยังตอบได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นแรกเลยครับที่ผมปลูกที่ไร่5ดาว คุณตาแย้กับหลานที่มาช่วยปลูกนะครับ ก็ยังงงๆอยู่เลยครับว่า ปกติแล้วไม่ค่อยได้ปลูกกันนะครับ เราไปขุดตามป่าตามเขา แล้วก็ มันมีความพิเศษค่อนข้างเยอะครับ บางอย่างบางคนที่ไม่ค่อยรู้อย่างมันม่วงหรือมันหอมมันข้าวก่ำที่ใน EP 1เนี่ย มีการถกเถียงกันเป็น10ชื่อครับ เพราะว่าเรียกต่างกันมาก แล้วก็ผู้ที่รู้ข้อมูลจริงๆก็ถือว่าน้อย แต่ตัวมันแซงเนี่ยพอดีผมได้ข้อมูลทางวิชาการที่แจ้งไว้ตอนต้นวิดีโอนะครับ จึงได้ลองปลูกอีกครั้งหนึ่งก็นี่คือพอดีฝนเข้ามานะครับ คิดว่าคงจะได้มีมันแซงกินปลายฤดูกาลนี้ครับ มาคอยดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวฟังเสียงสดๆหน่อยครับ
ปลูกลงดินแบบนี้ให้คักแล้วไปนะครับ
เป็นไง
หัวดีแล้ว
คุณตาเคยเห็นอย่างนี้ไหม
ยังไม่เคยได้ปลูก
ไม่เคยมีใครปลูกนะตาเนาะ
เคยจะไปขุดเอาในป่า
ครับนั่นเป็นเสียงสดของคุณตานะครับที่ตื่นเต้นกับการปลูกมันแซง มันคืออนาคตนะครับ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเห็นบอกว่าอาหารกำลังจะขาดแคลน ใครมีมันมีเผือกเก็บไว้มีต้นไม้ที่กินได้อยู่ที่สวนที่ไร่ผมถือว่าเป็นของดีเลยครับ แล้วก็หลายคนเริ่มรู้แล้วครับว่าพวกมันพวกนี้เนี่ยมีคุณค่ามากนะครับนำมาให้ชมเผื่อมีไอเดียแล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าในอนาคตนะครับมันคืออนาคต EP2 รอ EP 3 ได้นะครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล @Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่า at สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทางไลน์แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่5ดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่5ดาว